ใน map นี้มีชื่อว่า Brainrot Camo Troll Tower เนี่ยมันก็จะมีมีมเกี่ยวกับ brainrot นะ แต่คราวนี้ความพิเศษของ map นี้ก็คือ ตอนนี้คือยังไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าไอ้ตรงเนี้ยที่มันให้เราแลกซื้อเนี่ยมันคืออะไรนะ แต่ให้เดานะว่ามันเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธ แต่ว่าเป็นอาวุธที่มาในรูปแบบของ brainrot นั่นเอง ให้สังเกตว่าเราเนี่ยต้องใช้เงินซื้อ อย่างทาราเลโลทาราล่าเนี่ยต้องใช้ 25,000 เหรียญ คาเมโลเนี่ยก็ 20,000 เหรียญนะทุกคนนะ แต่ว่ามันสะสมยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะทุกคนนะ นี่เหมือนกับว่าตรงนี้มันมีลูกศรชี้มา แล้วเขาก็เขียนว่าค้นหาบรรดา brainrot ทั้งหมด อ๋อ เหมือนกับว่า
Nubini Pizzanini.
อ้าว เจอแล้ว เราเจอบิสนินีแล้ว อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องทำการตามหา brainrot ถ้าเกิดเราตามหา brainrot ครบทั้งหมด 13 ตัว ที่อยู่ตามแมพกระโดดหอคอยนี้ เราจะได้อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำการตามหากันนะทุกคนนะ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเขียนว่าเราเจอ 1 ตัวแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยต้องทำการตามหาทั้งหมด 13 ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือมีม brainrot อีก 12 ตัว โอเค ไปกันทุกคน อ๋อ นี่ไงเงิน เงินเนี่ยสามารถหาได้ตามแบบว่าแมพกระโดดหอคอยนะ มาทุกคนเราก็ทำการกระโดดขึ้นไปกัน อันนี้คืออะไรเนี่ยพรางตัว อ๋อ ถึงว่ามันชื่อว่า map Camo ถ้าเกิด map กระโดดมีคำว่า camo น่ะ นั่นแปลว่าเราเนี่ยต้องเปลี่ยนสี ต้องเปลี่ยนสีตามนี่ไง ตาม map กระโดดนะทุกคนนะ แล้วคราวนี้เนี่ยสีเขียวมันก็จะเกิดเห็นไหม อันนี้ไง นี่ไงเงิน ว้าวจะบอกว่าเงินเนี่ยได้มาทีละเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ไปกันต่อ อันนี้เราต้องเปลี่ยนสีอีกไหมเฮ้ยแต่ว่าในระหว่างทางที่เรากระโดดเนี่ยเราก็ต้องคอยสังเกตด้วยนะ ว่ามันมีมีม brainrot เนี่ยซ่อนอยู่ตรงไหนอันนี้เราก็เป็นสีเขียวไปก่อนนะ นี่ไง ก็ทำการกระโดดเก็บเงินไปเรื่อยๆทุกคน ไปกันต่อ ตรงนี้ก็มีการแกล้งกันนะ ปกตินะ เพราะว่ามันชื่อว่าแบบ Camo Troll Tower ทุกคนนะ แต่ว่าเราก็ยังไม่เจอมีม brainrot ตัวที่2เลยนะ หรือว่าเราแบบว่าผ่านมาหรือเปล่า เพราะว่ามีม brainrot เนี่ยมันจะกลืนทุกคน นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยบอกเลยว่าอย่างกลืนอ่ะ ถ้าเกิดไม่สังเกตเนี่ยมันก็แบบว่ามันก็กลืนไปกับสี tower เลยนะทุกคนนะ เจอทุกคนนะ
Cappuccino assassino.
เย้ เจอกับฆาตกรคาปูชิโน่นี่เลย ตอนนี้เราเจอ 2 ตัวแล้ว มาดูกันว่าถ้าเกิดเราเจอครบ13 ตัวเนี่ย เราจะได้อะไรนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น tower สีเขียว ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นไปก่อนนี่เงินเงินเงิน ทุกคนจะบอกว่าเจออีกตัวหนึ่งแล้ว อันนี้คืออะไร อ๋อ เปลี่ยนสีก่อน นี่ต้องเปลี่ยนสีเป็นสีนี้ก่อนนะ สีส้มปะเนี่ย แล้วคราวนี้เนี่ย นี่ไง ทุกคนเจอแล้วปึ๊บ
Bombardiro crocodilo.
บอมบาดิโลโคโรรีไปกันต่อ เฮ้ยบอกเลยว่าใน map กระโดดนี้ก็ทำดีนะเนี่ย ตอนนี้เราเจอทั้งหมด 3 ตัวแล้ว นี่ไงทุกคน แล้วเราก็เจออีกตัวหนึ่งนั่นคือบาเลริน่าคาปูชิน่านี่เลย ซ่อนอยู่ตรงนี้ ก็ทำการเก็บเลยปึ๊บ
Ballerina cappuccina.
ใช่เลยบาเลริน่าคาปูชิน่านี่เลย เจอทั้งหมด 4 ตัวแล้ว ไปกันต่อ จะบอกว่าใน map กระโดดนี้ไม่ค่อยมีการแกล้งกันอีกแล้วก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะสนใจที่จะตามหามีม brainrot ที่ซ่อนตัวอยู่ใน map กระโดดนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนปึ๊บอันนี้สีอะไรเนี่ย สีเหลืองนะทุกคนนะอันนี้สีเหลือง โอ้พอเราเปลี่ยนเป็นสีเหลืองคือแบบว่าสามารถเดินทะลุสีส้มได้เลยเหรอ งงเหมือนกันนะ
Pinino Bombondino.
ก็ดีเหมือนกันอ่ะ แล้วคราวนี้ก็ขึ้นไปตรงนี้ แล้วดูเหมือนกับว่าด้านหน้านั้น เราเนี่ยกำลังจะเจออีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เป็นมีม brainrot อะไรมาดูกัน ปึ๊บมันชื่อว่าอะไรวะตัวนี้
Udin din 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 dun.
มันคือตัวอูดิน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 ทุกคน <laughs> มันชื่อว่าตัวอูดิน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 โอเคตอนนี้เราเจอ5ตัวแล้วไปกันต่ออันนี้เด้งดึงเด้งดึงปึ๊บมาตรงนี้แล้วคือตอนนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราเนี่ยได้ทำการแบบว่าเลยมี brainrot ที่มันแอบอยู่หรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราเจอ5ตัวใช่ไหมเราก็ไม่มั่นใจว่าเราเลยหรือเปล่านะอันนี้สีแดงปึ๊บไปสีแดงปึ๊บนี่ไงเราก็สามารถแบบว่ากระโดดขึ้นมาตรงชั้นสีแดงได้เราก็ต้องแบบว่าปลอมตัวเป็นสีแดงก่อนปึ๊บเจอแล้วทุกคนตัวอะไรอะปึ๊บ
Tata Sahur.
ทาทาทาซาฮูนะทุกคนนะเจอแล้ว6ตัวโอเคแต่ว่ามันมี13ตัวนี่หว่าตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้นสีชมพูแล้วไปกันต่อทุกคนนะตอนนี้เราก็ทำการเก็บตังค์สะสมไปเรื่อยๆปึ๊บแล้วก็ทำการเปลี่ยนเป็นสีม่วงปึ๊บ บันไดสีม่วงก็จะเกิดขึ้นมา ไปกันต่อไปกันต่อปึ๊บอุ้ยเจอตัวอะไรอันนี้คือตัวอะไรอะ
Ananita Dolfinita.
ก็นั่นแหละตัวนั้นแหละทุกคนนะไปกันต่อทุกคนนะตอนนี้เราเก็บเงินได้ประมาณ 1,700 แล้วนะทุกคนนะก็ถือว่าก็ยังไม่เยอะนี่หว่าเปลี่ยนเป็นสีฟ้านี่เลยเราถึงจะกระโดดไปตรงพื้นสีฟ้าได้ไปไปนี่เลยตอนนี้เจอกี่ตัวเนี่ย8ตัวหรือ7ตัวก็ไม่รู้อุ้ยนี่ไงนี่ไงทุกคนตรงนี้มีตัวหนึ่งตัวนี้มีอีกตัวหนึ่งตัวอะไรอะปึ๊บ
Temchi.
ชีไทม์ไปกันต่อทุกคนนี่ไงตอนนี้เราได้เงินมา
Il magnato.
4,000 แล้วอะโอ้อันนี้คืออะไรอ๋อเปลี่ยนสีด้วยโอเคต้องเปลี่ยนเป็นสีดำนะทุกคนนะนี่ตอนนี้มาถึงจะเกิดนะคือตอนนี้ก็ลืมไปแล้วว่าเราเนี่ยเจอมีม brainrot กี่ตัวแล้วลืมไปแล้วเฮ้ยถึงเส้นชัยแล้วหรอเรายังเจอมีม brainrot ไม่ครบเลยงั้นหมายความว่าเราเนี่ยน่าจะเลยมานะทุกคนนะแบบนี้เราก็ต้องไปทำการตามหากันต่อเนี่ยเรายังเจอไม่ครบ13ตัวเลยอันนี้คือเส้นชัยเนี่ยทุกคนเราได้เงินมาต้อง 7,500 หรอเนี่ยโอ้โหแล้วก็มีมือตบทองไงนะมือตบทองคือแบบว่าเป็นของขวัญตรงเส้นชัยนี่เลยแล้วก็รับเงินไปเลย 7,000 เย้แล้วเราก็จะหล่นลงมาด้านล่างกลับมาตรงจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมคือตอนนี้เนี่ยเรามีเงินทั้งหมด 11,750 นะทุกคนนะซื้อเป็นมือตบฆาตกรคาปูชิโน่เงินก็พอทุกคนนะหรือว่าจะเป็นอีเลเฟนโตดีอีเลเฟนโต 10,000 เฮ้ยตังพออยู่ลองซื้อเป็นอีเลเฟนโตดูแล้วกันนะทุกคนนะปึ๊บจัดไป เรียบร้อยมันคือมือตบใช่ไหมใช่ทุกคนมันคือมือตบนะเฮ้ย เป็นมือตบ brainrot ที่แบบว่าดูสวยมากอะดูดิ <laughs> เนี่ย อ๋อกระเด็นอยู่กระเด็นอยู่โอเคมันต้องตบแบบว่าให้โดนจังหวะอุ้ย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 เพื่อน เรามีนี่เราเจอมีม brainrot กี่ตัวแล้วเจอ9ตัวทุกคนรู้แล้วว่าเราพลาดตรงไหนไปทุกคนจะบอกว่าไอ้มีม brainrot ที่มันซ่อนอยู่เนี่ยมันเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ตามข้างในนะมันมีข้างนอกด้วยนี่ไงอันนี้เราก็แปลงร่างเป็นสีชมพูนะแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็จะขึ้นไปตรงนี้กันนี่เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะให้เราเลาะไปด้านข้างอ๋อนี่จะเป็นสีม่วงปะนี่ไงโอเคนี่ไงแล้วคราวนี้เนี่ยในนี้มันก็จะมีมีม brainrot ซึ่งอันนี้คือมีม
Liri lila rila.
นี่ลาลีล่านี่ลาลีล่านะทุกคนนะนี่เลยเจอแล้วโอเคตอนนี้เราเจอทั้งหมด10ตัวแล้วหรือว่ามีม brainrot ที่เหลือมันอยู่ด้านล่างหรือเปล่านี่ไงมันจะมีให้เราแบบว่าไปตรงนี้ด้วยทุกคนนี่โดยการเข้ามาตรงนี้ใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวเราทำการกระโดดไปดูแล้วกันเนาะว่ามันอยู่หรือเปล่าทุกคนเหมือนกับว่ามันมีให้เราไป2ทางเอาไปสีนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่านี่ว่าน่าอยู่ตรงสีนี้มากกว่าโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีไหมทุกคนนะเป็นการคาดเดาเสียง brainrot ปล่อยเสียง
Brr brr patapim.
บรือบรือปะตะปิมก็น่าจะเป็นนี้แหละปึ๊บโอเค ต่อไปก็เป็นตัวนี้นะทุกคนนะเพราะว่าเห็นเพื่อนเดินเข้าไปไงนี่ไงไม่ต้องปล่อยแล้วมั้งนี่เดินเข้าไปเลยอ๋อเจอแล้วทุกคนนี่ไงเจอแล้วโอเคมาซ่อนตัวอยู่นี่จริงด้วยอันนี้คือตัวที่11 เรียบร้อย
Brr brr patapim.
บลือปตะปิมมาทุกคนนะนี่ในนี้มีบลือปตะปิมซ่อนอยู่นี่ว่าตรงนี้ก็น่าจะมีแหละทุกคนนะโดยการเดินเข้ามาตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนี่ไงเพราะว่าด้านหน้านั้นน่ะเหมือนกับว่ามันมีให้เราแบบเข้าไปด้วยนะทุกคนนะตรงนี้แต่ว่าเราเนี่ยต้องเลือกไปทางสีแดงนี่เลย เลือกมาทางสีแดงนี่เลยเพราะว่าเห็นว่ามันมีแบบให้เราแบบว่า ใส่รหัสแต่คราวนี้เราต้องทำการคูณเลข5คูณ5 5 5 25 25ตึ๊บโอเคเรียบร้อยเจอแล้วตัวอะไรวะทุง ทุง
Tung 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 sahur.
เจอทุงทุงซาวฮูทุกคนนะเอ๊ะเดี๋ยวนะไหนเขาบอกว่าเอาทุงทุงเนี่ยออกไปจาก Roblox แล้วนี่เพราะว่าทุงทุงของเรานั้นได้ทำการจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ว่าในแบบนี้ยังมีทุงทุงอยู่เหรอเนี่ยเลยแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่เรายังไม่เจอซึ่งเราก็ไม่รู้อุ๊ยนั่นใช่หรือเปล่าทุกคนนะเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าเจอนะแต่คราวนี้เนี่ยเราจะไปตรงนั้นได้ยังไงอะนั่นไงอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าจะไปตรงนั้นได้อย่างไรรู้แล้วว่าเราจะไปตรงนั้นได้ยังไงทุกคนเนี่ยโดยการขึ้นมาตรงชั้นสี โอ้โห อย่างที่บอกนะว่าขึ้นมาตรงชั้นสีส้มใช่ไหมทุกคนนะแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็นี่เลยใช้วิธีการกระโดดจากตรงนี้ลงไปนะทุกคนนะแบบว่าเห็นไหมนี่เลยแล้วเราก็จะล่วงมาตรงนี้แล้วก็ เรียบร้อย
Orangutini ananasini.
โอเคแล้วเราก็จะเจอกับ brainrot ครบทั้งหมด13ตัวสิ่งที่เราได้คือนี่เลยทุกคนนะเป็นมือตบผิดพลาดทุกคนนะโอ้โถเอ๊ะเราก็นึกว่าจะได้เป็นมือตบผีกวางไม่ใช่อ๋อนี่ไงอ๋อมันเขียนอยู่ว่าเราเนี่ยต้องทำการตามหา brainrot ทั้งหมดใน map 99 Night อ้าวอ๋อนี่ไงเราต้องทำการแบบว่านี่ทะลุไปตรงประตูนี้แล้วเราก็เลือกเป็น 99 Night in the Forest ทุกคนนะปึ๊บนี่เลยแล้วเราก็จะถูก warp มาตรงนี้นะแล้วมันก็แบบว่าจำลองมาจาก map 99 คืนในป่าแล้วเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องมาทำการตามหาทั้งหมด13ตัวเหมือนกันซึ่งมันก็มีไฟฉายให้เราแหละแต่คราวนี้ฟรีด้วยนะไฟฉาย ถ้าเกิดมันมืดเกินไปนี่เลยมาดูกันว่าตัวแรกที่เราเจอนั่นคือตัวอะไรมีผีกวางมาอยู่ตรงนี้ด้วยอุ้ยนี่ไงเจอแล้วทุกคนอุ้ยตัวนี้ปึ๊บ
Cicletera, bicicletera.
นี่แล้วก็มีอยู่ในนี้ด้วย <laughs> โอ้โห นี่เลยนี่เลยบูเบอรินี่อุ้ยแล้วตัวนี้ก็มีนี่ตัวนี้ก็มีทุกคนนะนี่ตัวนี้ปึ๊บ
Blueberrini, octopusini. Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
นี่เลยค่ะกริกกรุกกระอะไรเนี่ยนะตรงนี้มีกุญแจด้วยเนี่ยเอ้ยมีกุญแจด้วยแสดงว่ามันต้องมีให้เราแบบว่าไขเข้าไปเพื่อแบบว่าตามหามี
Adalah sesosok
brainrot แน่เลยอ่ะนี่ตรงนี้ไงต้องไขกุญแจเข้าไปทุกคนนะใช่หรือปะอ้าว อุ้ย อะไรอ่ะ แล้วเพื่อนเรามาบึ้มมาตรงนี้ <laughs> นี่ไงใช้กุญแจเปิดเข้าไปตรงนี้นะทุกคนนะ นี่ไงแล้วเราก็จะเข้าไปได้ปุ๊บ นี่เพื่อมาตามหามี brainrot นั่นเองอุ้ยเฮ้ยเจอแล้วทุกคนนะนี่คาปูชิน่า
Ballerina cappuccina.
เนี่ยคาปูชิน่านี่เลยโอ้ยอะไรอะ อะไรอะ อุ้ย ไม่ธรรมดา เฮ้ย ฮะ โอ้โห เพิ่มความยากเข้าไปอีกไปกันเลยทุกคนนะมันก็จะมีเลเซอร์นะเหมือนกับว่าเป็นการแบบเพิ่มระดับความยากขึ้นปึ๊บเฮ้ยอุ้ยเลเซอร์โดนอุ้ยโดนอุ้ยเลือดลดเลือดลดโอเค ตรงนี้ไวมากปึ๊บอุ้ยโอเคไปไงตรงนี้เนี่ยรอดไงรอดตรงนี้เฮ้ยโอเคผ่านมาได้แล้วมันตัวอะไรเนี่ยอุ้ยถึงว่าตัวนี้มันหายากนั่นคือ brainrot ความลับมันเองทุกคนนะ
La grande combinazione.
โอ้ นี่เลยตัวนี้คือหายากไงโอ้แล้วก็มีตรงนี้เข้าไปอีกโอ้โหบอกเลยว่าไม่ธรรมดาทุกคนนะไปไงเนี่ยเดี๋ยวนะไต่เชือกไปเหรอโอเคนี่ไต่เชือกไปปึ๊บแล้วก็ไต่ขึ้นบันไดตรงนี้ ทุกคนบอกเลยว่าการตามหา brainrot ใน 99 คืนนี่ก็ไม่ได้ง่ายนะอ๋อนี่ไงเจอแล้วทุกคนเนี่ยนี่ไงเราต้องกระโดดไปตรงนี้นะแล้วก็ด้านหน้ามีตัวหนึ่งซึ่งมันคือตัวอะไรวะปึ๊บโอเค ปึ๊บตัวอะไรเอ้าใช่ปะเนี่ย เย้
Samaini Spiderini.
ซัมมานี่สไปเดอ
Un ragno molto
รี่ตรงนี้มีเงินด้วยแล้วก็ได้มือตบมานี้ด้วยทุกคนใช่ปะ เออนี่ได้มือตบมานี่ด้วย
Burr baloni lulilolli.
และตอนนี้เราก็หามีม brainrot ในส่วนของ map 99 คืนในป่าครบแล้วทุกคนนะนี่เลยครบแล้ว13ตัวโอเคเดี๋ยวเราจะทำการ teleport กลับไปกันนะทุกคนนะมาเลยนี่ทำการ teleport กันไปเดินเข้าไปตรงนี้ปึ๊บแล้วเราก็จะกลับมาอยู่ตรงหอคอยนี้มาดูกันว่าได้หรือยังปึ๊บมาเฮ้ยได้แล้วทุกคนนี่ไงได้แล้วโอ้โหนี่คือมือตบผีกวางทุกคนนะบอกเลยว่ามันเป็นมือตบที่ค่อนข้างจะแรงนะเดี๋ยวลองดูปึ๊บโอ้โหแรงนะทุกคนนะเห็นไหมก็แรงอยู่ <laughs> แล้วมือตบที่เป็นมีม brainrot เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากทุกคนนะนี่เลยเนี่ยอันนี้คือแบบสวยมากชอบมากนี้แล้วก็แบบตบแรงด้วยนะเห็นไหมเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าเป็นมือตบมีม brainrot ที่สวยโอ้โดนมือตบถั่วโอ้ยมือตบถั่วก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยนี่เอาตบใครตบผิดคนเฮ้ยนายมาสู้กันปะล่ะมือตบเทเลโทล่าเนี่ยเอ้ยเอาดีมาดีโอ้ยนายก็มีเหมือนเราเหรอโอ้มือตบแรงนะเนี่ย <laughs> โดนเอาคืนแน่เลยโดนเอาคืนแน่เลยเฮ้ยมีที่ช็อตไฟฟ้าด้วยเหรอมีช็อตไฟฟ้าเหรออุ้ยอุ้ย